สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลเนื้อว่านมวลสารมงคลนะครับ รุ่นมหาจักรพรรดินะครับ วัดชะเมานะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ออกปี 2548 ปัจจุบัน 2568 ผ่านระยะเวลาถึง 20 ปีนะครับผม พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกครั้งแรกของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ มีพระสงฆ์ร่วมพิธีมากสุดเป็นพันองค์นะครับผม นะครับ พระพุทธสิหิงค์นะครับก็เป็นพระพุทธสำคัญนะครับของเมืองไทยนะครับ ตามตำนานก็คือ กษัตริย์สมัยก่อนนะครับก็ขอ พุทธสิหิงค์กับ กษัตริย์ทางลังกานะครับก็ส่งมา3องค์นะครับมาทางใต้องค์หนึ่งทางกรุงเทพนะครับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติองค์หนึ่งก็ทางเหนือทางเชียงใหม่องค์ นะครับเป็นที่สักการะบูชาถ้าทางใต้เนี่ยก็จะอยู่ นะครับท่านก็จะประดิษฐานที่หอพระพุทธสิหิงค์นะครับก็จะเป็น นะครับหอกลางระหว่างนะครับศาลากลางจังหวัดกาสารนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับองค์นี้ประกอบด้วยเนื้อว่าน นะครับต่างๆ108ชนิดเลยนะครับดินดำ นะครับดินดำดินกากยายักษ์นะครับ ก็คือดินที่ใช้ในการสร้างหลวงปู่ทวดเองนะครับผงว่านยาแร่ธาตุ100ชนิดนะครับปูนเพชรพระบรมธาตุข้าวสารดำผง อิทธิเจนะครับผงปถมังแล้วก็ เนื้อผงเหล็กน้ำพี นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพุทธสิหิงค์นะครับพระพุทธสิหิงค์แล้วก็มีหัวใจคาถานาชาลิติพระศรีวลีนั่นเองก็คือ จะนำเรื่องของโรคโชคลาภ นะครับแล้วก็ล้อมด้วยพระราหูนะตรงนี้เป็นพระราหู12ตน นะครับ ก็ตามกำลังของวันนั้นเองนะครับ ช่วยเสริมส่งเรื่องของ ดวงนะครับพระราหูนี่ส่งเสริมเรื่องดวง นะครับ ฉะนั้นเหรียญเดียวนะครับบูชาเสร็จก็เหมือนกับบูชาพระราหูไปด้วยนะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับที่คอยปกปักพระพุทธศาสนานะครับ พญานาคก็คือเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์นะครับ ถ้าใครเนี่ยนาคสองตนนะครับถ้าใครมีบุญสัมพันธ์กับพญานาคก็จะรู้ดีนะครับอาจจะมีการ นะครับ ให้โชคให้ลาภกับบุคคลที่มีบุญสัมพันธ์เคยเป็นอดีตพญานาคว่าง่ายๆเคยเกิดพญานาค นะครับ นี่ มวลสารก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็พิธีก็ยิ่งใหญ่มากศักดิ์สิทธิ์มาก พระเกจิอาจารย์ยุคนั้นนะฮะตั้งแต่ปี 48เนี่ยอธิษฐานจิตให้ถึง พันรูป999นะครับ ใกล้ๆพันรูปประมาณพันรูปเลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นพระบรมธาตุนะครับผม ด้านหลังเป็นพระบรมธาตุนะครับ มีราศีมีหัวใจอิติปิโส8ทิศ และข้างนอกก็เป็นอิติปิโส8ทิศนะ แล้วก็ถัดมาก็เป็น ราศี12ภพ แล้วก็ธาตุดินน้ำลมไฟ นะครับแล้วก็มีเลขดาวนพเคราะห์ นะครับ แล้วก็เป็น องค์พระบรมธาตุนะเป็นศูนย์กลาง ของจักรวาลนะครับผม นี่ สวยสดงดงาม ครบนะเหรียญนี้ครบ ตามคัมภีร์ศาสตร์นะครับ ใครตอนนี้ดวงไม่ดี ค้าขายไม่ดีเศรษฐกิจ ฟุบก็ นิมนต์ไปให้คอได้เลยนะครับ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ พระพุทธสิหิงค์รุ่นมหาจักรพรรดิเนื้อว่านมวลสาร มงคลนะครับวัดชะเมานะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช 21 มกราคม 2548 นะครับพระดีปีลึกนะครับผม รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ